สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ The First แล้วนะครับผม วันนี้จะมาทำ deck list ของ โนว่า เกรปเปอร์ นะครับ ซึ่ง deck list รอบนี้จะ เน้นไปทางด้านของ Gen 18 ซึ่งผมเคยทำ deck list ไปแล้วรอบนึง แต่ list นั้นก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ก็เลยปรับและแก้ไข จนได้ออกเป็น list นี้ครับผม ซึ่ง เกรด0ตัวเริ่มใช้เป็น Metal Laser บอกว่าถูกเลยครับจั่วหนึ่งใส่มาเพิ่ม soul และได้มือเพิ่ม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง คาบูตอน คาบูตอนใส่มาติดไว้เพื่อเป็นตัว boost แล้วก็ ตัวเพิ่ม soul ได้ตัวเพิ่มโลก wave ได้ก็เลยติดไว้ใบหนึ่ง พื้นที่ของคาบูตอนคุณจะใส่ตัวเกรด2หรือเกรด1เพิ่มก็ได้ แต่ผมอยากใส่ติดไว้ใบหนึ่งเพื่อ เล่นไว้ในช่วงบางจังหวะที่ว่าเราโดนตัดแถวหลัง เช่นพวกเกรด1หายไปคาบูตอนก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้แทนเกรด1บางตัวได้ trigger ผมเลือกใส่เป็น stand 3ไป stand คนนี้บอกว่า last เมื่อลุก นำอยู่ในนี้เป็นใต้กองการ์ด เมื่ออยู่ใน stand จั่วการ์ด1ใบสับกองการ์ดแล้วก็ชี้1ใบ stand เป็นตัวบนกองให้เราได้นั่นเอง เหตุผลที่เลือกใส่ตัวนี้แทน stand ใบหนึ่งที่บอก boost ลุกเพื่อเพราะว่า ตัวนี้สามารถทำ combo ที่หลากหลายได้มากกว่า นั่นเองก็เลยใส่มา ให้มันได้มือเพิ่มด้วย แล้วก็คนนี้เป็นใส่ ฮิว4ใช้เป็นฮิว V 3ใบเพื่อเอาผลพลัง trigger แล้วก็ฮิวใบเยอะเพื่อติดเอาไว้แบบคืนคอร์สเฉยๆไม่ได้มีอะไร คี เล่นเป็นคี5โดยจะเป็นคีภาค V 3ใบ เพื่อเอาผล trigger เหมือนกัน แล้วก็ใส่เป็นคีบนล็อก2ใบเพื่อเอา soul เพิ่มกับไง dam ขึ้น ส่วนดอ4เน้นไปที่ดอ PG เลย เพื่อเอามาแทนเป็น แทนพื้นที่ของ ตัว PG เกณฑ์1ก็ใส่ดอ PG มาแทน เพื่อเอาพื้นที่ของดอพื้นที่เอาพื้นที่ของ PG เกณฑ์1มาใส่ตัวให้ตัวอื่นแทน trigger ก็ใช้เป็น heal 4 คี5ดอ4 stand 3แล้วก็เกณฑ์0 2ใบ เกรด1เกรด1ผมเลือกที่จะใส่เป็น ซิมเมเทเลอร์อาราซี อาราซิสบอกว่า ค่าทิ้งไซส์เกรดบวก2แล้วก็เมื่อลงแจงเกรด3หาเกรด3ขึ้นมือ1ใบที่เป็นติดวิเตอร์ เอามาทิ้งไซส์แล้วก็เป็นตัวการหลุดฐานเฉยๆเอามาหาฐานแล้วก็ใส่เป็น Queen of Heart เหตุผลใส่ Queen of Heart เพราะว่าเอาไว้คุยฝั่งว่าถ้าอีกฝั่งปา PG มาเราจะมี skill ก็เอาไว้ Queen of Heart มาลุกตามนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นที่คิดว่า Queen of Heart นี่ไม่ได้ใช้เลย จะเอาเป็น Jet Laser หรือ Lighter Custom ก็ได้ อันนี้ไม่ผิดอะไร แต่ผมอยากใส่ Queen of Heart เฉยๆไม่มีอะไร อีกตัวหนึ่งเป็นเจลฮอก เจลฮอกบอกว่า counter blast หนึ่งจบการสู้ที่ boost ถ้า van เป็นวิกเตอร์จั่วหนึ่ง stand rear guard ที่ boost บวก2,000ก็เป็นตัวเพิ่มรอบ wave ให้ได้ก็เลยใส่มา3ใบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอาร์ซูลอน บอกว่า ACT tap ตัวมันแล้วก็ชี้เพื่อน5ใบ รวมถึงตัวมันชี้ rear guard 5ใบติด resist แล้วก็ last auto เมื่อมัน stand บวก4,000ตาม G zone ก็ เป็นตัวติด resist แล้วก็ตัวตีให้ได้ ก็เลยติดเอาไว้อย่าง3ใบซึ่งเกรดหนึ่งผมจะใส่น้อยหน่อยเพราะว่าผมจะเอาพื้นที่ไปให้กับเกรด2นั่นเอง เกรด2ตัวแบกแคนใส่มาเลย4ตัวก็คือกอชาตี้ กอชาบอกว่าเทคคอนถ้า van เป็นวิกเตอร์ได้เทคต้านทานแล้วก็เมื่อตี counter blast หนึ่ง stand เพื่อนหนึ่งใบ แล้วก็ last เมื่อ stand เกรดเป็น2บวก7,000เป็นตัวแบกแคนได้เลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่สารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นต้านทานติด resist ลุกให้ต้านทานลุกเพื่อนแล้วบวกพลังในตัวเองได้ก็ค่อนข้างที่จะเก่ง อีกตัวหนึ่ง ตัวปลด gen break ให้เล่นคู่กับ gen break 8ได้ เลือกที่ใส่งัดขึ้นมา2ใบ เทคของงัดขึ้นบอกว่า tap ตัวมันเมื่อลง tap ตัวมัน soul blast หนึ่งแล้วก็ tap rear guard หนึ่งใบ จั่วหนึ่ง เมื่อมันลงมา แล้วก็เทคบน ACT ว่า retire ตัวมา stand เพื่อนหนึ่งใบเป็นตัวปลด gen break ในช่วง main phase ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับโนวาที่ว่าโนวาค่อนข้างที่จะโดนขัด wave ในการตีบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นกระต่ายเคตัวเผา หรือว่าการล็อกซึ่งมันจะทำให้การปลด gen break ของเราช้าลง ตัวนี้ก็เลยเอามา ช่วยแก้ขัดในเรื่องนี้ได้ก็คือปลด gen break ในช่วง main phase นั่นแหละก็จะไม่นับเป็นรอบตี ซึ่งส่วนใหญ่โนวามันจะปลด gen break ในช่วงที่เราตีเสร็จโดยมี stand ก็ปลด gen break ตามการ stand ซึ่ง ค่าของมันอยู่ที่ soul ซึ่งอันนี้อาจจะเสีย soul ก็จริงแต่ว่าในบางกรณีก็มีตัวเติม soul เหมือนกัน ซึ่งการเสีย soul ใบเดียวเพื่อปลด gen break ก็พอๆกับของวินนิ่งเลย ซึ่งก็ไม่เสียหายอะไรก็เลยใส่ติดไว้2ใบ แล้วก็ใส่เป็นนินจา3ใบ นินจาว่าถ้าแบบเป็นวิกเตอร์ counter blast หนึ่งเมื่อตี stand เพื่อนหนึ่งใหม่ตัวมันและเพื่อนที่ stand บวก2,000ตาม G zone ก็เป็นตัวเพิ่มรอบและตัวตีให้ได้ก็ใส่ติดไว้3ใบเพราะว่าต้นเกมอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ตัวตีที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งของโนวาก็คือ Magical Performer Last เมื่อ stand บวก5,000ตาม G zone เป็นตัวตีที่แรงมากๆสำหรับโนวา ก็เลยมาใส่พื้นที่ให้ไปเลย3ใบ ใส่4ค่อนข้างที่จะเปลืองพื้นที่ไปนิดนึงก็เลยออก และเกรด2ใบหนึ่งที่ติดไว้ ไว้แฮงบอกว่าเมื่อถูก boost counter blast หนึ่งเมื่อตี vanguard stand rear guard มาบวก5,000ก็ใส่ติดไว้เฉยเป็นตัว surprise shot นั่นเองเพราะว่า deck นี้มีตัว boost ให้ค่อนข้างที่เยอะ ก็เป็นตัวระ boost ตัวหนึ่งก็ได้ ถ้ามีพื้นที่ให้มันเล่นก็เล่นได้ เพราะว่ามันลุกเพื่อนได้แล้วก็มันได้เพื่อนตัวนั้นก็บวกพลังได้ก็เอาติดไว้เฉย ในบางจังหวะที่เราไม่มีนินจาก็ใส่ตัวนี้แทนได้ คราวนี้ เกรด3ผมเลือกที่จะไม่ใส่ตัวที่มี Excel เลยเพราะว่าด้วยว่า combo มันเล่นยากแล้วก็ ขีดจำกัดมันเยอะไปนิดนึง ก็เลย ยืนหาเป็นซูแบ็กเหมือนเดิม ซูแบ็ก บอกว่าถ้า stride counter blast 1จั่ว1 call rear guard ในใบชิลิกให้ใครก็ได้ เมื่อติด stand เพื่อนหนึ่งใบแล้วก็เมื่อจบ turn เขาถ้า dam ไม่มีหงายหรือหงายหนึ่งใบต่ำกว่าหงาย dam คืนถ้า soul มีหนึ่งใบต่ำกว่า soul charge คืน ก็เป็นตัวยืนหลักของเรา ในพรีเมียมเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เก่ง คือทรัพยากรได้ค่อนข้างที่เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์เลย ส่วนตัวรองผมก็จะใส่เป็น Extreme Metal Victor เหมือนเดิม ทางหนึ่งเพราะว่ามัน ถ้าเทียบจริงๆได้ใส่เป็นตัวที่มี Excel ของภาค V รู้สึกว่ามันจะเล่นยากเกินไปหน่อย combo มันเยอะไปนิดนึง แล้วก็ทำให้ deck มันเล่นยาก ซึ่งมันเสียสมดุล ในความคิดผมนะ ผมก็เลยที่จะใส่ตัวนี้แทน เพราะว่าอย่างน้อยสองคนนี้มันลุกเพื่อนได้เมื่อถูก stride แถมอยากให้นี่โดดฐาน ก็เอาตัวนี้ตีก็ลุกเพื่อนได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวที่ ได้ประโยชน์ได้เพราะว่าถึงมันบอกว่า เมื่อมันตี เจนไป2มันบวก5,000แล้วก็ stand เพื่อนหนึ่งใบมันบวก5แล้วก็เพื่อนบวก5,000แล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อ stride van ได้ text counter blast หนึ่งมันตี ลุกเพื่อนหนึ่งใบเพื่อนบวก5,000ก็เป็นตัวเพิ่ม wave ได้ เทคค่อนข้างที่จะคล้ายกัน แต่ข้อดีอันนี้ที่ว่ามันคืนคอได้มันได้มือเพิ่มด้วย ก็ใส่มาอย่างละสี่ คราวนี้จีโซน ตัวหลักของเรา Gen 8แน่นอน ซึ่ง Gen 8บอกว่า เมื่อตี counter blast หนึ่ง stand rear guard ทุกใบ rear guard ทุกใบในความสามารถเมื่อ unit นี้ tap stand unit นั้น แล้วก็ vanguard บวก5,000ตาม rear guard ที่ stand ด้วยความสามารถนี้ ใช่ ซึ่ง ตัวหลักที่จะเล่นเหตุผลที่เล่นเพราะว่ามันค่อนข้างที่ใช้ง่ายกว่า Fabric Champ ในหลาย ๆ กรณีเพราะว่า deck นี้ปลด Gen Break ไวอยู่แล้ว ถ้ามือมี heal หรือว่าปลด Gen Break จาก Winning Champ ได้เยอะเนี่ย Gen 8ให้จะลงมาได้ไวมาก ค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่ง clan ที่ปลด Gen 8ได้ไวมาก พอๆกับ Spy Butter เลย แต่ ของอันนี้ถ้าเรา stride ปุ๊บ เราให้ปลด Gen 8ลงมา stride 2ได้เลย ซึ่งมันค่อนข้างที่เป็นที่อะไรที่ดีมากๆแถมอย่างตัวมันใช้ง่าย แล้วก็ combo ต่อเยอะกว่า ก็เลยเลือกที่จะใช้ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าหลักที่เห็นกันก็คงจะเล่น Fabric แหละ เพราะว่า ตัวมันชัวร์กว่าแต่ในเงื่อนไขของมันก็คือ มันต้องมี dam พร้อมมือพร้อมที่จะเล่น Fabric ก็เลย หันมาใช้ J8 แทนเพราะว่า J8 มันเพิ่ม wave ได้เมื่อ stand rear guard ตีได้อีกน้อย2รอบ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่า ซึ่งข้อตีที่ข้อมันแตกต่างกันตรงที่ว่า Fabric อ่ะมันลุก van ได้แต่อันเนี้ยลุก van ไม่ได้เฉย แต่ rear guard ยังลุกได้อยู่ก็ถือว่าคุ้มค่า ก็เลยที่เน้นที่ gen 8ซึ่ง ตัวที่จะช่วยให้มันไปถึงฝันไวขึ้นก็คือ Winning Champ Winning Champ บอกว่าเมื่อ rear guard stand soul blast 1จิ้ม rear guard และตัวมันบวก5,000ก็เป็นตัวปลด gen break แล้วก็หงาย G zone ได้ นี่คือตัวปลด gen break ที่ดีสุดสำหรับโนวา แล้วก็ gen break 3เมื่อมันจบการสู้ที่ตีจั่วการ์ดหนึ่งใบที่ท้าย rear guard หนึ่งใบที่มีพลังต่ำสุดของอีกฝั่ง ก็เป็นตัวเคลียร์บอร์ดได้ แล้วก็เป็นตัว ปลด gen break ให้ได้ ซึ่งใน deck เนี้ยถ้าผมเละที่ผมจัดนะค่อนข้างที่จะเอื้อไปทางให้นี่ลงมาได้ไวขึ้น เพราะมันค่อนข้างที่จะปลด gen break ไวแล้วก็มันมี soul พอ เงื่อนไขการปลด gen break ก็อยู่ที่ soul เลยถ้า soul เยอะ ก็ stand ได้เยอะก็ปลด gen break ได้ไวขึ้นไอ้นี่ก็จะลงมาไวขึ้นนั่นเอง อันนี้ไม้ตายอีกตัวหนึ่งสำหรับโนวา Favorite Champ Victor เขาเรียกว่า2สการ์ทูที่ตี ทิ้งมือ1 stand rear guard ทุกใบตาม stand rear guard ตามจำนวนการ์ดบน G zone ถ้า stand 3ใบมากกว่า ทิ้งมือ3ใบ stand ตัวมาแล้วก็ counter charge ลบคืน1ใบแล้วก็ได้ลบเหลือ ได้ลบลง2ก็เป็นตัวปิด นี่ก็เป็นตัวปิดที่รุนแรงสำหรับโนวาอีกตัวหนึ่งเลย เพราะว่า ด้วยคอนเซ็ปต์ของมันที่ว่ามันลุกได้ทั้งบอร์ด มันเลยค่อนข้างที่จะบิดหนัก ถ้าไม่เจอ clan ตัดบอร์ด แต่ข้อเสียมันเดียวก็คือถ้ามันลุกมาได้3ตัว มันจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะเทคบอกว่า stand rear guard 3ใบด้วยความสามารถของมัน ก็คือต้อง stand ต้องมีบอร์ดอะอย่างน้อย3ตัว ซึ่งในนี้จะมี bug อยู่ที่ stand trigger แต่เราโพลผลใน van ได้ก็ไม่ได้ผลอะไรมาก แต่ถ้า rear guard เรามีถึง3ใบ น่าจะเป็นจุดเสียสำหรับตัวนี้เลย อย่างเช่นถ้าโดนคาเยโร่เผาแถบหลังอย่างนี้ ก็คือจบเลยก็คือแปลอะไรไม่ได้ มันก็หยุดแค่นั้น นี่เป็นอีกผลหนึ่งที่ว่าผมหันไปเล่น gen 8เพราะ gen 8มัน ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายกว่าสะดวกกว่าในหลายๆเหตุผลด้วย แต่ถามว่าถ้าปิดจริงๆไม่เจอ clan ตัดบอร์ดถ้าคิดว่า gen break ไม่ถึง8แต่เราต้องการให้ปิดเขาก็ Favorite เป็นตัวหนึ่งที่ เป็นทางเลือกได้นั่นเอง คราวนี้ ที่กาด เลือกที่ใส่เป็น โคกันดีกัน4ใบ ถ้า rear guard เล็กกว่าชิวบวกหมื่นแล้วก็ ใน G zone soul blast 1ความตัวมันเลือก circle หรือว่า damage zone หงาย ก็เป็นตัวให้ Winning Champ หงายได้เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรามีพื้นที่ว่างของเราที่จะใส่ unit มันหงายหมดแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่สามารถหงายได้เพราะว่าตัวมันสามารถกลับเข้า G zone ได้ตลอด ถือเป็นตัวดีตัวหนึ่งใช้ได้เลย อีกตัวหนึ่ง ไม่โทกันจีหงายจีบอกว่า หา G zone หนึ่งใบชี้เด็กให้ van ถ้า การตีที่ตีมาไม่ฮิต หงาย dam ก็เป็นตัวชี้เด็กคืนคอให้เราได้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดี ก็เลยใส่ไว้อีกใบหนึ่งเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรากด gen break จาก Winning Champ ได้สัก5ใบ ถ้าเรามีฮิวในมือก็ปาจีหงายจีไปเลย ก็เป็น gen break 7แล้วก็พอ stride มาก็เป็น gen break 8ได้เลย ก็ถือว่าคุ้มค่า ถ้าคุณจะอยากใส่เพื่อปลด gen break 8จริง เอานี่ออก ใบหนึ่งแล้วใส่นี่เพิ่มก็ได้ แต่ผมเพื่อที่จะใส่ ไอ้นี่แค่ใบเดียวเพราะว่า มันไม่มีจิการช่วยกาดแรงมากขนาดนั้น ก็เลยเสียไปแค่ใบเดียว แถมอีกอย่างหนึ่ง ใน deck นี้ soul ค่อนข้างที่จะพอและ dam ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ในปริมาณหนึ่ง มันก็เลย ไม่จำเป็นต้องใส่มาเยอะขนาดนั้น อีกตัวหนึ่งตัวหลุด ยูนิออน ยูนิออนบอกว่าถ้า dam ไม่มีหงายเลยหงาย dam 2แล้วก็5,000ถ้า soul ไม่มีเลย soul charge 2บวก5,000เอามาตัวกัน หลุดฐานเป็นตัวคืนคอนั่นเองก็ไม่เสียหายอะไรใส่ติดไว้เฉย จะใส่เป็นจิกะเคก็ได้ที่ ชี้เพื่อนติด reflect ก็ใส่มาก็ได้อันนี้ก็ไม่เสียหายอะไร คราวนี้ G โซนเราเหลือเป็น1 3 4 8 10ใบเหลือ6ที่6ที่นี้แนะนำให้ใส่อะไรก็ได้เพื่อให้ Winning Champ หงายซึ่งถ้าเป็นตัวที่แนะนำติดเซียล้อไว้ไปหนึ่ง เอาไว้ให้ Winning Champ หงายเฉยหรือว่าถ้าคิดว่า มันมีครั้งที่เราต้องกด Ultimate Strike ก็ใช้ไปเลยไม่เสียหายอะไร อีกตัวหนึ่งไทบูส ไทบูสบอกว่าถ้า rear guard stand counter blast 1 rear guard ตัวนั้นบวก 2,000 แล้วก็เลือก retire rear guard 1ใบ ก็เป็นตัวเอามา retire board ฝั่งด้วยเพราะว่าแต่บางครั้งอาจจะเจอตัว พวกกระต่ายเคหรือ Broken Heart ที่บวกพลังหรือว่าตัวที่ทำให้เราเล่นยาก ก็เอามาไว้ retire ตัวพวกนั้นเฉย อีก2ที่ เลือกใส่เป็น Meteor Picture เอาไว้เจอแบบการกักเกตแล้วต้องการทดลองเอฟตัวนี้ก็ช่วยได้ขู่ตีฮิตถ้าตีฮิตก็ลุกเพื่อน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ส่วนอีกตัวหนึ่งใส่เป็นปิโตพลาสมา ปิโตพลาสมาว่าคาราบาสองไงตัวมัน ถ้า G zone ไงสองมันมากกว่า ได้เหลือ1ไม่ได้เทคได้ลบ1แล้วก็ได้เทค ทุกการสู้ที่ตีที่มือ2 stand ตัวมันก็เอาเป็นตัวยื้อเกมให้ได้ แต่บางจังหวะที่ว่าเราไม่มีมือพร้อมที่จะเล่นตัวอะไรเลยก็เอาปิโตพลาสมาไปไล่ตีก็ได้หรือจะเอาเป็นตัวนี้ไปไล่ตีก็ได้ไม่สำคัญ อีโซก็ใส่ประมาณนี้ ส่วน combo พื้นฐาน ที่ แนะนำ เล่นก็เช่นตัวนี้ สมมติเรา call กอชาร์จมาอย่างนี้ แล้วเรา call นักเคลื่อนลงมา นักเคลื่อนลงมา soul blast tap call charge ตัวมัน ก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ คราวนี้ เทนักเคลื่อนก็ retire ตัวมันเอง stand กอชาร์จขึ้นมา ก็ได้โปรเจนเบรกเป็นจิมเบรก2แล้วแหละเพราะว่าเทคแวนบอกว่า เพื่อ stand soul blast งานยีโซนบวก5,000ก็เป็นตัวโปรเจนเบรกในช่วง main phase ได้ถือเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาไปตีเพื่อโดนเขาตัดบอร์ดทิ้งอะไรอย่างนี้ ก็เป็นทางเลือกถึงทางเลือกที่ดี ส่วน ถ้าอยากปรับอะไรจริงๆ แนะนำให้เอาไว้แฮงออกก็ได้ จะไปใส่ ตัวอื่นก็ได้ อันนี้ก็ไม่เสียหายอะไร ว่าพื้นที่ว่างผมไม่รู้กันว่าผมจะไปใส่อะไร ก็จะใส่ตัวที่คิดว่าอาจจะได้ใช้จริงๆถ้ามันขึ้นก็เล่นไม่ขึ้นก็ไม่อะไร เพราะว่า โครง deck มันค่อนข้างที่จะเหมือนภาค G อันก่อนเลย เพราะตัว deck มันยังเล่นได้แค่นี้ ถ้าจะเล่นพรีเมียม แบบใส่พวก Excel มาก็ได้ แต่ว่า มันจะเกิด combo ที่เล่นยากเกินไปสำหรับตัว deck มันเลยเป็นจุดอ่อนในเรื่องนี้ ผมก็เลยที่จะใช้โครงภาคเก่า เติมของภาค V นิดหน่อย เพื่อให้ deck มันเล่นลื่นขึ้นเฉยๆครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบในเพียงแค่นี้ครับผม ถ้าเราไว้เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ